สวัสดีครับนักเรียน อาจารย์ชื่ออาจารย์พิรพัฒน์พิมพ์ทอง อาจารย์เป็นอาจารย์ฝ่ายแนะแนวนะครับ นักเรียนรู้ใช่ไหมครับว่าอาจารย์มีหน้าที่อะไร
รู้ครับวันนี้ผมเลยจะมาขอคำปรึกษาครับผม
ครับ อาจารย์แนะนำตัวเองแล้ว ทีนี้เรามาคุยเรื่องของนักเรียนกัน เรามานั่งคุยกันสบายๆนะครับ นักเรียนสามารถเล่าทุกอย่างให้อาจารย์ฟังได้ครับ เท่าที่นักเรียนรู้สึกหรือว่ามีปัญหาอะไรที่อยากให้อาจารย์ให้คำปรึกษาพูดมาได้หมดเลยนะครับ
ครับคือว่าช่วงนี้ผมรู้สึกเครียดมากๆครับมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตผมไม่รู้จะทำสิ่งไหนก่อนเลยครับอาจารย์
อืม ฟังดูแล้วเหมือนนักเรียนกำลังเผชิญหน้ากับปัญหาที่เข้ามาซึ่งทำให้ลำบากใจและเหนื่อยใจหรือไม่สบายใจ ก็เลยทำให้นักเรียนเครียดใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นแบบนั้นเลยครับอาจารย์
โอเค อาจารย์เข้าใจแล้ว อาจารย์ว่าเราสามารถคุยเรื่องนี้กันได้นะครับ ไหนนักเรียนลองเล่าให้อาจารย์ฟังเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมครับ ว่านักเรียนมีอะไรที่ต้องทำบ้าง และความเครียดส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากอะไรบ้างครับ
ครับคือช่วงนี้ผมต้องทำการบ้านหลายวิชามากเลยครับรวมถึงต้องเตรียมสอบอีกด้วย ซึ่งพอหลายอย่างมันเข้ามาครับผมรู้สึกตามไม่ทันเลยครับอาจารย์
อืมอาจารย์เข้าใจครับ อาจารย์ก็เคยผ่านจุดนั้นมา เหมือนว่าเรามีงานแล้วก็มีการเตรียมสอบ พร้อมๆกัน ซึ่งอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีเวลาน้อยเกินไปและตามงานไม่ทันใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นแบบนั้นเลยครับอาจารย์
อ๋อ อาจารย์ว่าอาจารย์สามารถช่วยนักเรียนวางแผนการทำงานเหล่านี้ให้เป็นระบบระเบียบได้มากขึ้นและก็ง่ายดายต่อนักเรียนนะครับ
อ่าคือจบแล้วครับ
ว่าเราสามารถ ลองคิดวิธีจัดการเรื่องปัญหาทั้งหมดนี้กันดีไหมครับ
ครับผม
อาจารย์ว่าอย่างแรกเลย เรามาเริ่มจากการแบ่ง งานออกเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆก่อน แล้วค่อยตั้งลำดับความสำคัญ ของแต่ละงานเพื่อจะได้ช่วยให้เราสามารถแบ่งงานได้และง่ายต่อการทำงานดีไหมครับ
ดีครับน่าจะช่วยได้เพราะตอนนี้ผมเองก็ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนก่อนเหมือนกันครับอาจารย์
ครับ อาจารย์ว่าเราสามารถใช้วิธีการทำงานแบบแบ่งออกเป็นช่วงๆได้เหมือนกันครับ ซึ่งเทคนิคนี้ อาจารย์จะนำมาแนะนำให้นักเรียน เพราะว่าอาจารย์ก็ใช้เทคนิคนี้เหมือนกันครับ คือการใช้เทคนิคโพโมโดโรครับ ซึ่งเป็นเทคนิคหลักการทำงาน ยี่สิบห้า นาที แล้วก็พัก ห้า นาทีครับ ซึ่งทำแบบนี้สลับไปมาก็จะเป็นผลประโยชน์ต่อนักเรียน อาจารย์คิดว่าเทคนิคนี้สามารถช่วยให้นักเรียนนั้นได้พักบ้าง แล้วก็มีสมาธิกับการทำงานมากขึ้น และไม่ทำให้รู้สึกเหนื่อย และก็เครียดด้วยครับ
ครับ
ต่อไปเราจะมาวางแผนการทำงานให้นักเรียนนะครับ เราสามารถเริ่มจากการแบ่งงานการบ้านและก็การเตรียมสอบนั้นเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆและแบ่งออกเป็นช่วงๆครับ เหมือนที่เราพูดกันเมื่อกี้นี้เลย แล้วให้เวลาพักผ่อนกับตัวเองด้วย ระหว่างนั้นก็อย่าลืมให้ความสำคัญกับการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอสำหรับตัวเองด้วยนะครับ
ฟังดูดีเลยครับ ผมคิดว่าถ้าผมทำตามที่อาจารย์บอกทุกวัน น่าจะช่วยให้ผมนั้นเข้าใจ และสามารถจัดการกับปัญหานี้ทั้งหมดได้ง่ายขึ้นครับ
ดีมากครับ เราสามารถเริ่มจากการทำตามแผนนี้ในสัปดาห์แรก พร้อมทั้งคอยสังเกตตัวเองเรื่อยๆ แล้วก็ดูความเปลี่ยนแปลงครับ แล้วก็มาดูกันว่าผลลัพธ์ที่อาจารย์แนะนำให้กับนักเรียนไปจะเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ
สำหรับสิ่งที่อาจารย์แนะนำไปเมื่อกี้ ถ้าเกิดว่านักเรียนรู้สึกว่ามีอะไรที่ยากหรือไม่มั่นใจระหว่างทำตามแผน อาจารย์ขอแนะนำว่าให้นักเรียนสามารถกลับมาพูดคุยได้เสมอกับอาจารย์ได้เสมอเลยนะครับ เราจะช่วยปรับแผนแล้วก็หาวิธีที่เหมาะสมกับนักเรียนให้ทันทีมากกว่าเดิมยิ่งขึ้นไป เพื่อความสบายใจของนักเรียนครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ ผมรู้สึกดีขึ้นมากเลยครับ หลังจากที่ได้ฟังอาจารย์ งั้นผมจะลองทำตามที่อาจารย์นั้นได้แนะนำมาลองไปปฏิบัติตามแล้วมาสรุปผลลัพธ์ให้อาจารย์ฟังนะครับ
ครับผมยินดีมากเลยครับ อาจารย์จะอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือนักเรียนเสมอ อาจารย์หวังว่าสิ่งที่อาจารย์ได้แนะนำหรือสอนนักเรียนไป จะเป็นประโยชน์ต่อตัวนักเรียนนะครับ อาจารย์ขอให้นักเรียนโชคดีกับการทำงานต่างๆ การจัดการงาน แล้วก็การสอบด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ